พี่หม่องเก็บไปนอนอมเล่นดีกว่า
โอเคเดี๋ยววันนี้พี่อมเล่นคนเดียวสักวันอ่ะพี่จะทำให้น้องอมของพี่ให้ได้
เดี๋ยวไปชมคู่ต่อไปนะคะ
โอ้ยคู่เมื่อกี้มาอมมาเอยอะไรไม่รู้โอ้ยเดี๋ยวนี้ขอเบอร์มันล้าสมัยต้องอย่างพี่มันแชทออนไลน์อินเทอร์เน็ต มาฟังเรื่องของพี่หน่อยนะ หึงเงเงเฮเอิงเอ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายหญิงที่เป็นเรื่องจริงยังแค่ไม่ขายหนุ่มหนุ่มหน้าใสที่มีความเหงาจึง search หาสาวสาวมันน่าจะใสมาคุยกันให้มันคลายความเหงาพอคุยนานเข้ามันก็ถูกใจจึงเชิญชวนน้องนางมาเที่ยวเล่นจึงเชิญชวนน้องนางมาเที่ยวเล่นมากินข้าวตอนเย็นๆให้สบาย
เอ้ย ต่อด้วยดูหนังจนมืดค่ำแอบคิดเรื่องขำๆอยากแนบกายพอผู้ชายมาอารมณ์มันแรงจนหน้าแดงแดงเลยบานปลาย
น้องนั้นยินยอมจะเลยเถิดเรื่องลึกซึ้งจึงเกิดเพราะใจง่ายถึงเข้าใจคำว่าอารมณ์ชั่ววูบถึงเข้าใจคำว่าอารมณ์ชั่ววูบเมื่อพี่ชายไล่จูบมาลูบไล้
เอชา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 น้อยแม่
โอ้ยพี่ชายอ่ะชอบมาลูบไล้น้องอยู่เรื่อยเลย
แหมพี่ก็แตะอ่างนิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ไม่ได้นะมาเล่นตรงเล่นตัวแหมอะไรก็ มา ไปแตะอ่างกับพี่ต่อข้างหลังเวทีเหรอ
ได้ค่ะ
มา
โอ๊ยหนุ่มสาวสมัยเนี้ยเห็นแล้วเพลียจังเลย เธอว่าไหม
ใช่ไม่ไหวจริงๆคุยกันแป๊บเดียวก็ชวนกันไปกินตับซะแล้ว ปวดหัว
พูดถึงก็มาว่ากันเลยละกัน จะกล่าวเรื่องหนุ่มสาวเขาจีบกันสมัยนี้สมัยนั้นมันต่างไปเพราะ เมื่อก่อนคุยกันนั่งห่างห่างพอจะนั่งข้างๆก็เกรงใจ หนุ่มสาว หนุ่มสาวชอบเห็นเป็นเรื่องขำจะจับจูบลูบคลำก็ทำได้บางพวกรู้จักกันในอินเทอร์เน็ตบางพวกรู้จักกันในอินเทอร์เน็ตแล้วก็นัดกันไป เดทสำราญใจ บางพวกรู้จักกันในอินเทอร์เน็ตบางพวกรู้จักกันในอินเทอร์เน็ตแล้วก็นัดกันไปเดทสำราญใจ
หนุ่มสาวสมัยนี้คุยกันประดาวประเดี๋ยวคุยกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกันนะ ปล่อยตัวมั่วกันจนเกิดทุกข์ปล่อยตัวมั่วกันจนเกิดทุกข์ก็เพราะรักสนุกทุกยกใหญ่หนุ่มสาวสมัยนี้คุยกันไวปือหนุ่มสาวสมัยนี้คุยกันไวปือยังไม่รู้จักชื่อก็รักกันได้หันมาดูแลแก้ไขสักนิดว่าหันมาดูแลแก้ไขสักนิดจะได้ไม่ต้องหลงผิดกันต่อไป
เอ้ย หญิงสาวในปัจจุบันรักใครชอบกัน ช่างแสนง่ายปล่อยเนื้อปล่อยตัวช่างเร็วจริงน่าสงสารแม่หญิง ช่างง่ายได้เอาตัวเข้าแลกไม่อายคนว่าเอาตัวเข้าแลกไม่อายคน มั่วสุมปะปนเพราะใจชาย
เอชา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  น้อยแม่ เอ้ย เรื่องเซ็กหนังเอ็กชื่นชอบกันจังมีทั้งเนื้อนมหนัง ใจชายสวิงกิ่งหมากมีฟังดูน่ากลัวหมัวกันไปทั่วและไม่กลัวตายตอนที่ได้แล้วมีป้องกัน ว่าตอนที่ได้แล้วมีป้องกัน รู้ไหมว่ามันอันตราย เอชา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  น้อยแม่ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ประกันพอหอมปากหอมคอนะคะก่อนจะจากลาไปก็ให้เพื่อนอีกคู่หนึ่งฝากข้อคิดกันสักนิดนะคะ
อ๋อนึกว่าให้กลับได้เลยเนี่ยมันไม่จบ
ยังค่ะ
ถ้าเรากลับได้เลยไหมครับเนี่ย
ยังค่ะให้ข้อคิดก่อนค่ะ
กลับได้เลยใช่ไหม ฝากความคิดกันก่อนนะอ่า เงย คิดสักนิดไม่หลงผิดพลั้งพลาดใจแม่จะขาดเพราะเศร้าใจจงจำไว้นะชายหญิง ก็จงจำเอาไว้นะชายหญิง เพราะมันเป็นเรื่องที่อันตราย นี่กลับยังครับกลับได้ยังนี่กลับได้ยัง
ยังสิคะยังไม่ได้ลองชมเลยค่ะรีบไปไหนคะ
โอเคโอเค รีบครับรีบครับมีประชุม
เอ้ยณวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาน้องแก้วพบกันใหม่ต้องขอขอบคุณ ฟังจนจบว่าต้องขอขอบคุณที่ฟังจนจบหวังว่าคงได้พบกันต่อไป ค่ะและสำหรับการแสดงเพลงฉ่อยเรื่องการเกี้ยวพาราสีก็จบลงแล้วนะคะหากมีข้อผิดพลาดประการใดกลุ่มของพวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอเอ่ยคำว่าสวัสดีค่ะ
เป็นยังไง <laughs> ขึ้นมาแล้วก็ขำเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับอะไรนะ
แบบไทยแกมซิงอ่ะพี่ตั๊กสุดยอดเลยนะเมื่อกี้
เป็นไงเพลงฉ่อยคุณขึ้นมาข้างหน้าหน่อยตกไฟ
ตกไปรู้สึกว่าขึ้นมาไฟก็ไม่ช่วยอะไรเราเลยนะ
เพลงฉ่อยมีแรปด้วยนะคะ
มีแรปโยกเมื่อกี้
และยกสังเกตว่ากลุ่มนี้จะออกแบบสำเนียงแบบว่าภาษาต่างประเทศมาก
ภาษาต่างประเทศเยอะเพราะเรื่องความที่ว่าเราก็มีหลายชนชาติมีทั้งมงและแมวอยู่ในนั้นนะฮะ
ใช่ <laughs>
เพราะน้องมงเป็นผู้ชายที่เกี้ยวมง
น้องหมง
น้องมง
อย่าว่าว่าไม่ได้
อันนี้แฟนคลับ
แฟนคลับ
อันนี้หมง FC เขามาเชียร์เขามาโดยเฉพาะ
ใช่
น้องหมงถือว่าเป็นผู้ชายที่เกี้ยวแล้วหน้าตามไปน้องหมงไม่น่ากลัวเพราะน้องหมงเป็นคนที่เชื่องมากจริงๆเอาไปก็ไม่กัดอยู่ว่าฮะ
คุณเขาเป็นคน
เอาคน เอาเข้าใจผิดตั้งนาน
แล้วคิดว่าเป็นอะไร
คนไง เป็นคนน่ารักจริงๆ
ถามน้องพิมพ์เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้กลุ่มเพลงฉ่อย
ก็สนุกสนานมากค่ะเฮฮา
นะฮะ เขาจะชวนไปฉึกๆไปไหมน้องหงชวนไปฉึกๆ
ไปชวนไปนั่งรถไฟเหรอ
ไปทำหมู
ถ้าฉึกๆนี่ได้ใจมากเลยค่ะ
ฉึก
ขออีกที
น้องหมงนี่ร้องไปลุกไปเรื่อยแม่เพลงมันจะติดไอ้นี่โพเดียมแล้วนะ
เหมาทั้งแถวเลยค่ะ
นะฮะ กับอีกกลุ่มที่ผ่านมาเพลงฉ่อยพูดถึงเรื่องการแชท คุยกันเดี๋ยวเดียวก็นัดอะไรกันก็ให้ข้อคิดกันไปเรียบร้อย